สวัสดีครับร้าน Smile IT Service นะครับผมช่างเอ็กครับก็วันนี้มาอัปเกรดเครื่องครับผม iMac ปี2019 5K Slim ครับก็นี่เครื่องลูกค้ามาในการคือฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าครับผม นั่นครับฮาร์ดดิสก์เก่าค่อนข้างจะหน่วงครับช้า ก็จะช้ามากครับผมวันนี้ก็ลูกค้าต้องการเปลี่ยนอัปเกรดเป็น SSD นะครับผมแล้วก็เพิ่มแรม8 กิก 2 ตัวนะครับผมวันนี้ก็ เครื่องก็ไวขึ้นน่าใช้ขึ้นเยอะเลยครับผมก็สามารถใช้งานได้ปกติครับ ลูกค้าท่านใดสนใจจะอัปเกรดเครื่องลงโปรแกรมใหม่ลง OS ใหม่ก็สามารถ ติดต่อทางเพจร้าน Smile IT Service ได้นะครับผมร้าน Smile IT Service ก็มีทั้งหมด 8 สาขาครับผมมีสาขา เดอะมอลล์ท่าค้าเดอะมอลล์ท่าพระนะครับผมแล้วก็สาขาเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ ยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวนะครับผมสาขา เมกะบางนาเทอมินอลอโศกครับผมแล้วก็สาขาวัชรพลครับ สำนักงานใหญ่จะอยู่ประเวศนะครับไอฟิลบางนาครับลูกค้าท่านใด สะดวกก็สามารถแวะใช้บริการได้ทุกสาขาครับ ก็เปลี่ยนก็ใช้ได้ยาวๆครับผมช่วงนี้ก็ SSD ราคา ลง เยอะครับผมแล้วก็รับประกัน 3 ปีด้วยครับ ก็สามารถติดต่อถามมาทางเพจ Facebook Smile IT Service ได้เลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีก็ขอไปตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ